ผมเป็นทาสเงินของเขา ตอนที่ 13 พลังแห่งพายุ พายุนั่งดูดบุหรี่อยู่ในห้องสอบสวน ไม่นานก็มีตำรวจหนึ่งนายเดินเข้ามาวางนมกล่องหนึ่งพร้อมขนม2ชิ้นวางไว้ตรงหน้าของร่างสูง บนโต๊ะตอนนี้มีอาหารกล่องวางทิ้งไว้ แน่นอนว่าพายุไม่ยอมกินอะไรเลยตั้งแต่อยู่ในนี้มาเกือบ8ชั่วโมงแล้วตำรวจนายนั้นพูดขึ้น เด็กที่ชื่อวาฝากมาให้คุณ พายุมองไปยังของที่วาทีฝากเข้ามาให้เขา เด็กนั่นยังไม่กลับไปห้องรอเขาอย่างนั้นหรือ แล้วตอนนี้เด็กคนนั้นอยู่ที่ไหน พายุเอ่ยถามขึ้นมา ไม่ใช่เขาบอกให้ปกรณ์มารับกลับไปแล้วหรอ ทำไมถึงยังอยู่ที่นี่อยู่อีก เวลาผ่านไป ทนายของพายุก็มาถึงปกรณ์ได้ฝากให้ทนายช่วยจัดการเรื่องนี้ให้จบลงด้วยดี เขาพอจะทราบมาบ้างแล้วว่าตอนนี้กลุ่มของนักลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการพนันกำลังจับจ้องมาที่พายุ นอกจากบ่อนนี้จะทำเงินได้อย่างมหาศาลแล้ว ก็ยังไม่เคยมีเรื่องตำรวจเข้ามาทำให้กลุ่มลูกค้าเป็นกังวลเลยแม้แต่น้อย พูดให้เข้าใจอย่างง่าย ก็คือบ่อนของพายุนั้นปราศจากเรื่องผิดกฎหมายอย่างสมบูรณ์แม้ว่าเกือบจะมีพวกที่มักฉวยโอกาสเข้ามาเล่นแอบปล่อยเงินกู้กันตรึม มีหรือพายุจะปล่อยให้ลอยนวล เขาจัดการอย่างเด็ดขาด ไม่ให้เข้ามาเหยียบในบ่อนเขาได้อีก ปกรณ์ที่อยากจะทำลายความเงียบระหว่างเขาและวาทีจึงได้เล่าเรื่องของพายุให้อีกคนฟังซะหน่อย ปกรณ์เล่าเรื่องเพื่อนตั้งแต่สมัยคบกันใหม่ๆ จนมาถึงช่วงที่พายุอกหักจากผู้หญิงคนนั้นถึงจะนานมากแล้ว เพื่อนเขาก็ไม่คิดจะทำร้ายใคร เว้นเพียงว่าฝ่ายนั้นจะไม่ลงมือกับพายุก่อนเท่านั้น แล้วครอบครัวของคุณพายุล่ะครับ ผมไม่เห็นเขาจะพูดถึงบ้างเลย วาทีเอ่ยถาม เพราะเวลานี้หากเป็นวาทีที่ยังมีทั้งพ่อและแม่มาคอยปลอบในช่วงที่ลำบากก็คงจะดีมากแน่ ปกรณ์เล่าว่า รายนั้นน่ะไม่เคยทำให้ที่บ้านผิดหวังหรอก อย่างไอ้พายุเนี่ยหาเงินเองมาตั้งแต่เด็ก ที่บ้านก็รวยเสียจนไม่รู้จะใช้เงินที่มียังไงให้ไหว พี่คิดว่านะ ที่บ้านก็คงไม่ต้องมาจับตาดูอะไรกับมันมาก ยิ่งเป็นผู้ชายรักสันโดษอย่างมันน่ะ คงไม่อยากให้ใครต้องมาคอยเป็นห่วงหรอก ว่าเข้าใจแล้ว ที่ผ่านมาพายุคงโดดเดี่ยวมากเลย ทนายทางพายุเดินออกมาพบกับปกรณ์ที่นั่งดื่มกาแฟอยู่ที่นั่งของทางโรงพัก คุณพายุให้มาบอกพวกคุณว่าคืนนี้คงจะต้องคุยกันอีกยาวเลยให้พวกคุณกลับไปพักผ่อนกันก่อน ปกรณ์หาวออกมาหนึ่งฟอดนาฬิกาบนข้อมือเขาบอกเวลาตอนนี้ใกล้เที่ยงคืนได้ ไม่รู้เรื่องมันหนักหนามากแค่ไหนถึงได้คุมตัวสอบสวนนานทั้งคืนกันแบบนี้ แบบนี้ไม่เหนื่อยกันแย่หรือไง ปกรณ์พูดบอกทนายว่าได้ครับฝากบอกมันด้วยว่าทางนี้โอเค วาทีได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบเดินเข้ามาถามปกรณ์ในทันที คุณพายุจะได้กลับบ้านแล้วใช่ไหมครับ เอ่ยถามอย่างมีความหวังทนายส่งยิ้มให้วาทีหนึ่งทีก่อนจะเดินกลับเข้าไปในห้องสอบสวนต่อปกรณ์ทำได้แค่เกาหัวแกรกๆเรากลับไปนอนกันก่อนเถอะ ทนายบอกว่าต้องใช้เวลาอาจจะถึงเช้าเลยล่ะ รออยู่ที่นี่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรถ้าไอ้พายุรู้ก็จะยิ่งลำบากใจอย่าให้มันเครียดไปมากกว่านี้เลยนะ ปกรณ์พูดให้วาทีได้คิดเปลี่ยนใจถอยกลับไปพักผ่อนที่บ้านวายืนชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง ได้ครับพรุ่งนี้ผมจะรีบมารอเขาแต่เช้า ปกรณ์ถอนใจกับความดื้อดันของอีกฝ่ายแบบนี้สินะถึงจะทนนิสัยร้ายๆของพายุมันได้ ปกรณ์ขับรถมาส่งวาทีที่คอนโดของพายุคนตัวเล็กเดินลากกระเป๋าเข้ามาในห้องนอนของอีกคนมือเล็กกดเปิดไฟในห้องนั่งเล่นก่อนจะนั่งฟุบลงบนโซฟาความรู้สึกตอนนี้มันแย่เกินไปแล้วจริงๆทั้งห่วงแล้วก็กลัวเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยสักครั้งก็ไม่เคยรับรู้ถึงการพรากจากคนที่รักเลยตอนนี้พายุจะเหนื่อยและเครียดมากแค่ไหนกันนะ วาทีก็ลุกขึ้นเดินไปยังห้องนอนของร่างสูง ปกติพายุจะจ้างแม่บ้านคอยทำความสะอาดห้องให้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเห็นปกรณ์บอกว่าพายุไม่ได้กลับห้องเลยมาเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วเพราะว่างานยุ่งมากพอกลับจากต่างประเทศก็ขับรถไปหาเขาที่ทะเลตอนนี้ห้องจึงค่อนข้างรกนิดหน่อยเสื้อผ้าถูกวางพาดไว้บนเตียงคนตัวเล็กเก็บลงใส่ตะกร้าก่อนจะเก็บของให้เข้าที่เข้าทางในหัวกลับนึกถึงคำพูดของปกรณ์ที่พูดกับเขาระหว่างที่นั่งรถมา ถ้าน้องวาชอบไอ้พายุมันจริงๆแค่ดีกับมันให้มากๆก็พอแล้ว มันรู้สึกดีนะที่มีน้องวาคอยอยู่ข้างๆแต่แค่มันปากแข็งไปหน่อยเข้าใจมันหน่อยแล้วกันนะ มือเล็กกำเสื้อของคุณพายุเอาไว้แน่นก่อนจะก้มลงสูดดมความหอมจากเสื้อเชิ้ตสีขาวกลิ่นน้ำหอมของคุณพายุไม่มีใครเหมือน ผมคิดถึงคุณจังเลย วาทีสะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อหูเหมือนได้ยินเสียงคนกดกริ่งเรียกอยู่หน้าประตูห้อง คนตัวเล็กรีบงัวเงียตื่นขึ้นมาหลังจากเผลอหลับไป แต่ทีวีในห้องนอนก็ยังถูกเปิดเอาไว้เป็นเพื่อน วาทีหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลา ตอนนี้เป็นเวลา 2:00 แล้ว หรือว่าจะเป็นคุณพายุ แต่ทำไมไม่กดรหัสเข้ามาล่ะ คิดได้เช่นนั้น วาทีก็เดินไปเปิดประตู แต่ก่อนเปิดเขาก็ทำได้แค่ยืนอึ้งไปชั่วขณะ ใบหน้าของผู้หญิงที่เขารู้จักเป็นอย่างดี ปรากฏขึ้นบนจอมอนิเตอร์สี่เหลี่ยมเล็กๆตรงหน้าประตู ไม่ผิดแน่ ถึงช่วงนี้จะไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ว่าไม่ใช่คนจำคนลืมง่ายขนาดนั้น มือเล็กเปิดประตูให้ผู้หญิงคนนั้นได้เข้ามาในห้อง เมื่อประตูถูกเปิด ทั้งสองยืนมองหน้ากันด้วยความงุนงง เมื่อทั้งคู่รู้จักกันอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องพูดถามอะไรกันให้มากความ วาทีเชิญอีกคนให้เข้ามานั่งในห้องก่อน คนตัวเล็กฉีกยิ้มไปให้ก่อนพูดขึ้นว่า พี่แพรมาหาคุณพายุหรอครับ แพรที่ตอนนี้เธอทำได้แค่นั่งเงียบ ยังไม่เข้าใจว่าทำไมวาทีถึงได้มาอยู่ที่ห้องของพายุได้ แม้แต่เขาที่เคยขอที่อยู่พายุก็ไม่เคยเปิดเผยให้รู้แม้แต่ชื่อคอนโด แพรเอ่ยขึ้นว่า ใช่แล้วล่ะ พี่ก็อยากถามเราเหมือนกัน ว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง พี่คงไม่ได้เข้าใจผิดไปเองหรอกใช่ไหม แพรเอ่ยถาม ในหัวก็คิดได้แค่ว่าปกรณ์อาจจะติดต่อวาให้พายุก็ได้ เพราะเธอเคยให้เบอร์ปกรณ์กับวาทีไปเมื่อหลายเดือนที่แล้ว ตอนที่วากำลังหางานทำ วาทีลองเล่าเรื่องทุกอย่างให้แพรฟัง เธอดูตกใจมาก และรู้สึกผิดหวังมากจริงๆ พายุไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเหมือนที่ทำกับวาทีเลย นอกจากเรื่องบนเตียง พอจบแล้วก็แค่ให้เงินเขา แล้วก็จากไป เธอยิ้มออกมาและพูดขึ้นว่า พี่ดีใจด้วยนะ บางทีพี่อาจจะเข้าหาคุณพายุเขาช้าไป เดิมทีเราก็ไม่น่าจะพัฒนาความสัมพันธ์แบบนี้ด้วยกันได้ มีแต่พี่เท่านั้นแหละที่หลงเขาอยู่ฝ่ายเดียว พี่เคยมาหาคุณพายุที่ห้องหลายครั้งมาก แต่ก็ไม่เคยได้เข้ามาเลย วาทำหน้าเหมือนเสียใจ เขาก็ไม่เคยรู้ว่าแพรจะชอบพายุมาก่อน ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าแพรจะทำงานเหมือนที่วาทีทำด้วย แพรเป็นผู้หญิงใจดีมากคนหนึ่ง วาทีก็นับถือเธอไม่ต่างจากพี่สาวเลย เธอคอยให้คำแนะนำเขาในหลายๆเรื่อง แพรถอนใจออกมา นี่ถ้าคุณปกรณ์ไม่แอบเอาที่อยู่ให้พี่ตอนเมานะ วันนี้พี่ก็คงไม่รู้อะไรเลย คงจะคิดเอาแต่ตามตื้อคุณพายุไปวันๆ วาสายหน้าเล็กน้อย พี่แพรไม่ผิดหรอกนะครับ เพราะคุณพายุใจดี ใครๆก็ชอบได้ทั้งนั้น ผมเข้าใจพี่แพรนะ วาพูดปลอบใจด้วยน้ำเสียงรู้สึกผิด แพรพูดขึ้นว่า ไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นแล้ว พี่ฝากดูแลคุณพายุด้วยนะ วาก็สู้ๆนะ เธอชูกำปั้นขึ้นมาก่อนเอาใจช่วยน้องวาทีอีกแรง ครับพี่แพร อย่าคิดมากเลยนะพี่ วาส่งยิ้มไปให้อีกคน มินาน แพรจึงขอตัวกลับ พี่กลับหอก่อนดีกว่า เลิกงานมาคงต้องพักกายพักใจซะบ้าง วาทีพยักหน้าก่อนจะเดินไปส่งแพรที่ประตู กลับดีๆนะฮะ พี่แพร แพรพยักหน้าให้ก่อนจะเดินออกไป เธอก้าวขาเดินให้พ้นจากห้องของพายุ หญิงสาวร่างบาง อยู่ในชุดเดรส เธอก้มหน้าร้องไห้อยู่ในลิฟต์ เธอรีบมาที่นี่เกือบทุกวันหลังจากเลิกงานที่บาร์เหล้า แต่วันนี้กลับได้พบความจริงที่ทำให้เธอนั้นเสียใจ แพรร้องไห้จนตัวโยนออกมา ตลอดเวลาที่ผ่านมา ไม่ต้องเจอหน้าพายุเลย เธอก็ทนได้ แต่วันนี้มันเจ็บปวดมาก เมื่อต้องรู้ว่าเธอกับพายุคงไม่มีหวังอีกต่อไปแล้ว เธอคงไม่กล้ามาเจอหน้าวาทีอีกแล้ว แม้จะสงสัยว่าทำไมวาลาออกจากงาน เธอก็ไม่นึกเอะใจเลยสักครั้ง ยิ่งนึกว่าพายุสนใจวาทีมากเท่าไหร่ น้ำตายิ่งร่วงพลูลงมามากขึ้นเรื่อยๆ มันเจ็บมากก็คงต้องยอมถอยออกมาสินะ แพรวา เช้าวันใหม่ ตอนนี้วาทีกำลังรีบแต่งตัว เพื่อจะไปหาพายุที่สถานีตำรวจ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไง ได้นอนบ้างหรือเปล่า นึกแล้วก็ร้อนรนในใจ จนต้องต่อสายไปหาปกรณ์แต่เช้า แต่ปกรณ์ก็ไม่ได้รับสายจากเขาเลย จะไปไหน ฉันกลับมาแล้ว วารีบหันไปมองตามเสียงที่คุ้นหู คุณพายุกลับมาแล้ว ใบหน้าอิดโรยนั่นมันอะไรกัน ร่างสูงยืนพิงอยู่หน้าประตู ก่อนจะคลี่ยิ้มออกมาเล็กน้อย ให้กับอีกคนที่แต่งตัวเสร็จสรรพพร้อมจะออกไปเจอเขา แต่ตอนนี้ก็ไม่จำเป็นแล้ว วาเรียกชื่ออีกคนด้วยความดีใจ คุณพายุ ร่างสูงเดินเข้ามาหาคนตัวเล็ก รั้งร่างตรงหน้าให้เข้ามากอด เหนื่อยจังเลย ได้ยินแบบนั้น วาทีก็อดน้ำตาคลอขึ้นมาไม่ได้ เขาไม่เคยได้ยินประโยคพวกนี้จากพายุเลยสักครั้ง วาทีพยักหน้ารับรู้ ครับ คุณหิวไหม ทานอะไรมาหรือยัง อยากกินอะไรไหมครับ มือเล็กสวมกอดร่างสูงเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อย พายุมุดหน้าเข้ากับลาดไหล่เล็ก อะไรก็ได้ที่นายชอบ วาทีอมยิ้มเล็กน้อย ได้ เดี๋ยวผมทำอะไรอร่อยๆให้คุณทาน พายุคลายกอดอีกคน งั้นฉันไปอาบน้ำนะ พายุเดินเข้าห้องน้ำไป ส่วนวาทีก็ไม่รอช้า เขาเดินไปยังห้องครัว โชคดีที่ในตู้ยังพอมีของสดเหลืออยู่บ้าง ทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมา พายุคงไม่ทำอะไรกินเองเลยสินะ ของจึงเหลือติดตู้เย็นไว้แบบนี้ ระหว่างที่ร่างเล็กทำกับข้าวอยู่ในครัว เขาก็ได้ยินพายุพูดคุยโทรศัพท์กับปกรณ์อยู่หลายนาที ตอนนี้อาหารของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว คนตัวเล็กจัดอาหารขึ้นโต๊ะ ก่อนจะเรียกให้พายุออกมาทานข้าวเช้า วาทีเดินไปเรียกร่างสูงในห้องอีกรอบ กลับพบว่าอีกคนกำลังนอนหลับ ก่อนหน้านี้ยังได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์อยู่เลย มือเล็กจับผ้าห่มขึ้นมาคลุมบนตัวของร่างสูง ก่อนจะถูกอีกคนดึงตัวลงมาซบบนอกเขา ใครกันมากวนตอนฉันนอน พายุพูด แต่ตาก็ยังคงหลับอยู่ วาทีเอ่ยขึ้น ขอโทษฮะ ไม่รู้ว่าคุณหลับไปแล้ว วาค่อยๆวางหัวบนอกของอีกคน เสียงหัวใจของคุณพายุเต้นเร็วจัง พายุกดจมูกลงบนกลุ่มผมนุ่ม ฉันแค่เผลอหลับไป ขอพักสายตาสัก5 นาทีก็แล้วกันนะ วาทีไม่พูดอะไรขึ้นมา ทำได้แค่พยักหน้า บนตัวของอีกฝ่ายเท่านั้น พายุจะกินก่อนหรือว่าจะนอนก่อนก็ไม่สำคัญแล้ว เพราะอีกคนก็คงจะเพลียน่าดู ดวงตาคมเปิดขึ้นช้าๆ ก็พบว่าคนตัวเล็กกำลังนอนหลับตาพริ้มอยู่ในอ้อมแขน ได้ยินปกรณ์เล่าให้ฟังว่า วาทีกว่าจะนอนก็น่าจะดึกมาก พากลับถึงห้องก็ดึกมากแล้ว คงเพลียมากสินะ ตอนนี้คงสายมากแล้วด้วย พายุจ้องมองร่างข้างๆ มือหนาก็เลื่อนเข้าไปในสาบเสื้อของอีกฝ่าย ลูบไล้แผ่นหลังบางวนไปมา จมูกโด่งได้รูปไสไปตามซอกคอขาว กดย้ำลงสูดดมความหอมที่เขาคิดถึง นานเท่าไรแล้วที่ไม่ได้สัมผัสอีกคนแบบนี้ นานเท่าไรแล้วที่ไม่ได้ขบกัดลิ้มรสบนตัวเล็กแบบนี้ พายุจับวาทีพลิกคว่ำในทันที คนตัวเล็กลืมตาด้วยความสลึมสลือ สวัสดีท่านผู้ฟังที่น่ารักของ mimin ทุกท่าน ในตอนนี้มีฉาก NC 18 บวก เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไป ใน YouTube mimin ขอตัดไม่อ่านลง หากผู้ใดต้องการอ่านฉากที่ถูกตัดออก สามารถเข้าไปโหลดแอป หรือในลิงก์ที่ mimin ได้แปะไว้ด้านล่าง หรือดาวน์โหลดแบบฉบับอีบุ๊กฉบับเต็มในราคา 150 บาท ตามลิงก์ด้านล่างที่ mimin ทิ้งเอาไว้ ขอบคุณค่ะ